น่าสงสาร คนป่วย อยู่ห้องรวมพี่น้องเอ๋ย เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนที่กินข้าว อีกแล้ว มาอีกแล้ว วนๆเวียนๆอยู่แต่กับโรงพยาบาล ห้องประจำไม่ว่างนะคะ ก็เลยได้มาอยู่ห้องรวม ซ้ายขวา มีแค่ม่านปิด น่าสงสาร คุณนะ ห้องพัดลมต่างหาก ไม่มีห้องแอร์นะคะ โอ้ย พ่อใหญ่เอ๋ย เตียงปรับระดับ นี่กระเป๋าที่แม่สมศรีเอามาเยี่ยมแกเมื่อวาน บอกว่าสายเอียงต่อสายเอียง พะรุงพะรัง เต็มไปเบิด พ่อใหญ่ข่อย โอ้ย
Do you want, do you want to come to
กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่สมศรีจะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้แก ห้องน้ำห้องท่าอยู่หัวเตียงเลย หันหลังให้เฮาเด้ มันไม่สะดวกสบายเหมือนห้องส่วนตัว แต่ก็อยู่กันไปค่ะ เพื่อให้แกอาการดีขึ้น เราเลือกไม่ได้ นี่แหละ อย่างที่เขาบอก ไม่มีโรคภัย เป็นลาภอันประเสริฐ พี่น้องคะ กินอาหาร กินให้เป็นยาเด้อค่ะ บ่แม่นกินยาให้เป็นอาหาร คำนี้ จำไว้พี่น้อง แม่สมศรีก็มาด้วยคลิปสั้นๆนะคะ คุณนะ แห้งไอยังจะบ่ค่อยมีเลยพี่น้องเอ้ย